สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงเพชร ชาแนล นะครับ วันนี้ก็จะมาทำเมนู ผัดกะเพราหมูด้วยพี่น้องด้วย ก็ใบกะเพราเนาะ พริกเราก็ตำไว้เรียบร้อยแล้ว พริกกระเทียมนะครับ ตามมาดูเลยนะครับ ไปครับ นี่ผัดกะเพราหมู พริกลงไปเลยครับ ก็ ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับเรื่องผัด เอาหมูลงไปเลยครับ ใส่มันเลยแป๊บ ใส่มันดีลงไป มันละออกพี่น้อง ซีอิ๊วขาวพี่น้อง ใส่เยอะเหลือเกิน เยอะนะ เรียบร้อยเลย โอ้ไฟแรง กินแล้วก็ได้พี่น้องได้เก็บดีจาง อืม จะดีเลยพี่น้อง หมูสุกแล้ว นี่ก็ผักลงไปเลยนะครับ อืมใส่เยอะๆเลยครับพี่น้อง ด้วย ซอสนะครับ ก็เป็นอันว่าเสร็จนะครับ มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวทำกัน ผัดกะเพราหมูพี่น้อง โอ้น่าทานน่ากินมากครับ ก็เป็นอันว่าเสร็จนะครับ ปิดไฟพี่น้อง จานนึงครับ ไม่มีข้าวบ่มีข้าวเจ้านะข้าวสวยพี่น้อง ลุงเพชรไม่ชอบกินนะครับ ก็เหมือนเดิมกับข้าวเหนียว เป็นไงพี่น้องหน้าตาน่ากินไหมครับ ก็ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามช่องลุงเพชร ชาแนลด้วยนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับไว้คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ